สวัสดีค่ะ อากาศแจ่มใสมากเลยนะคะวันนี้ งานทอดกฐินสามัคคีที่วัด พุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม สวัสดีอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ได้ทักทายแล้วเมื่อตอนเช้า และตอนนี้ เป็นตอนเย็น ก็จะเป็นค่ำ แล้วมั้งคะ ไม่ได้มีโอกาสได้คุยได้เล่าอะไร ที่ละเอียดหรือได้มากกว่านั้น วันนี้เป็นงานทอดกฐินสามัคคี ที่วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม ที่เมือง Purmerend วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ดูสิคะ เร็วนะ ตอนนี้ต้น พฤศจิกายนแล้วเดือนหน้าก็จะเป็นเดือนสุดท้ายแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ คนเยอะมาก จริงๆ ต้องเน้นได้นะคะว่าจริงๆ แต่ก็รู้สึกว่า งานที่มีคนมากแบบล้นวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็น พิธีทางศาสนาในวาระโอกาสต่างๆนะคะ ก็จะมีงานกฐินเนี่ยแหละที่ว่าคนเยอะ มาร่วมกันนะคะ ทั้งคนไทยทั้งชาวดัตช์ มากันแบบครอบครัว และพร้อมกับ ร้านค้าก็มากัน เต็มที่เลยนะคะ แล้วเมื่อเช้ามา ก็ เล่าทักทายได้นิดเดียว เพราะว่า ดูจากกำหนดการหรือว่าดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ย ต้อง รีบทำที่เป็นร้านค้าเลยนะคะ เพราะว่าทุกๆครั้งเนี่ยดิฉันก็จะชอบไปดูว่าเขา มีร้านอะไรมาแล้วขายอะไรบ้าง นะคะ มีทั้งผักทั้งของหวานข้าวเหนียวส้มตำ วิเยอะแยะเลยติดตามคลิปกันแล้วกันค่ะ แล้วก็ในสิ่งหนึ่งเมื่อเช้าก็ได้ตั้งใจว่าอยากจะสัมภาษณ์ แม่ค้าเนี่ยค่ะ อาจจะมีทุกครั้งที่ว่าได้คุยนิดๆหน่อยๆแล้วก็ ถ่ายร้านนู้นร้านนี้ร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เสร็จเร็ว แต่วันนี้ พักใหญ่นะคะ ก็ได้แค่ครึ่งเดียว ในช่วงที่เป็นหน้าวัด แล้วก็พอหลังจากนั้นต้องมาต่ออีกในช่วงบ่าย แล้วก็ไม่ได้สัมภาษณ์ทุกๆท่าน แต่จำไว้แล้วค่ะว่ามีท่านไหนที่ยังไม่ได้คุยด้วยในวันนี้ อยากคุยด้วยเพราะอะไรเพราะว่า จากที่สังเกตเห็นนะคะ ว่าเราเห็นเขามาตั้งร้านแล้วขายขายขายแล้วเราก็ซื้อแล้วเราก็กลับบ้านอะไรอย่างนั้นคือว่าในการที่ว่าได้ สัมพันธ์คุยกันหรือว่าได้รู้จักลึกลงไปมากกว่านั้น ว่าทำไมมาขายของแล้วความจริงแล้วเขาไม่ได้ขายที่นี่ที่เดียวก็จะเป็นที่อื่นด้วย ประเทศอื่นด้วยอย่างเยอรมันอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเบลเยียมเอยลักเซมเบิร์ก หรือบางทีนะคะบางเจ้าเนี่ยไปเดนมาร์ก นอร์เวย์ยังไม่เคยได้ข่าว สวีเดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือว่า ไปขายทั่วเลยต้องขอชื่นชมจริงๆว่ามีทั้งความตั้งใจอุตสาหะความเพียร แล้วไม่ใช่ไปแล้วไปขับรถไปถึง จัดจัดจัดแล้วก็กลับนะคะ บางอย่างที่ขายก็ต้องมีการเตรียมทำก่อน และยิ่งไปกว่านั้นทำก็ไม่ใช่ทำอย่างเดียวด้วยบางทีอย่าง ขนมด้วยอย่างร้านคุณมดเนี่ยร้านพี่พรนะคะแล้วก็ของ คุณแอนเองเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นอะไรมันก็ต้องแบบเคี่ยวน้ำนะคะให้ข้นให้เข้ากันดีมันถึงจะอร่อยเพราะฉะนั้นโหยวิธีการเนี่ย มันมันไม่ใช่แค่วันเดียวขายแล้วก็จบอะไรอย่างนั้นอ๋องานล้างอีกใช่ไหมคะทั้งเก็บทั้งล้างแล้วไหนจะต้องแบบเคลียร์ ถ้าเผื่อว่าอาจจะมีของเหลือเป็นพวกผักพวกเนื้อพวกอะไรก็ต้องมีวิธีการในการเก็บการจัด โหยแบบ เยอะงานมันเยอะจริงๆค่ะต้องขอ เอ่อขอบคุณจริงๆเลยนะคะที่ว่าได้มาทำ เอ่อได้มาเตรียมในสิ่งที่จะเอามาขาย แล้ว อร่อยอร่อยมากเลยวันนี้ก็ได้ชิม หลายๆอย่างจากร้านน้องมดนะคะที่เป็นไส้กรอกปิ้งหรือเปล่าคะ เนาะได้ทานไปสองสามคำ <laughs> แล้วก็สั่งอีกแล้วจะเอากลับไปนั่งทานที่บ้านให้สม กับที่มันอร่อย <laughs> ต้องค่อยๆทาน เป็นไหมคะในเวลาแล้วของอร่อยๆเนี่ยไม่อยากที่จะแบบ ทานใส่ใส่ใส่เข้าไปเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็จบคืออยากชิมลิ้มลองรสให้อยู่นานๆคือค่อยๆแบบผ่อนคลายแล้วก็ทานไป อ่ะนั่นเรื่องร้านค้านะคะ ส่วนพิธีการในโบสถ์นี้ ก็ที่สำคัญและเป็นไฮไลท์ก็น่าที่จะเป็นว่าแห่ ขบวนกฐิน แล้วก็เนื่องจากว่าคนเยอะแล้วก็ทาง จิตอาสาของที่วัดเนี่ยก็ได้มีการจัดอย่างเรียบร้อยแล้วก็เป็นระบบที่ดีมากนะคะ คือว่าเดินเป็นขบวนจริงๆนะ ออกไปจากข้างวัดแล้วก็ไปข้างหน้านะคะ ดิฉันพูดในลักษณะว่าค่อยๆไปจริงๆเลย <laughs> แล้วก็ไปถึงนู่นถึงศาลาไปวนแล้วกลับมาค่ะแล้วก็เข้าโบสถ์ ส่วนฝ่ายบันเทิงก็ยังอยู่หน้าโบสถ์กันอยู่ ทุกคนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ความจริงแล้วอย่างถ้าเราเป็นพุทธศาสนิกชนอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราเป็นแม่บ้านพ่อบ้านหรืออะไรปกติคือก็ไม่ได้ จำพรรษาสามเดือนต้องตามระเบียบกฎเกณฑ์โน่นนี่ใช่ไหมคะแต่ก็เข้าใจว่าบางทีแล้วก็เกี่ยวข้องกับทางวัดทางวัดก็ไม่ได้จัดงานอะไรที่มัน อะไรนะคะเป็นฝ่ายบันเทิงหรือไป มีดนตรีหรือมีคอนเสิร์ตหรืออะไรยังไงเพราะว่าในช่วงนั้นนะคะพระคุณเจ้าก็ จำวัดนะคะเข้าพรรษาก็เข้าใจว่างานนี้เป็นงานแรกคืองานกฐินเนี่ยแหละค่ะที่ว่า เอ่อ เหมือนกับแบบทุกคนดีใจ ที่ได้มาวัดแล้วก็มามี บรรยากาศแบบไทยๆเอ่ออะไรอย่างนี้นั่นแหละค่ะอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งซึ่ง คนจะดูยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุข และต่อจากนี้ก็ยังจะมีงานรื่นเริงนะคะงานลอยกระทง ซึ่งว่าวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมนี้จะจัดในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเป็นที่อัมสเตอร์ดัมซึ่งเป็น อาคารนะคะเป็นศูนย์จัดปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่นั่นทางวัดนี่ก็จะไปจัดงานที่นั่นบ่อยๆ เสียงจะแหบหน่อยๆนะคะว่าวันนี้ได้คุยกับเพื่อนๆได้ทักทายกัน เยอะมากเลยค่ะก็ มีความสุขดีค่ะแล้วก็ไม่ใช่ความสุขที่ว่าพอกลับบ้านแล้วชีวิตก็ เหมือนเดิมในลักษณะว่าอาจจะไม่มีความสุขเหมือนมาอยู่ที่วัดจิตใจเบิกบานแต่กลับไปก็เอากลับไปด้วยมาทุกๆครั้งก็เหมือนเป็นการสะสม นะคะที่ว่าจิตใจ เบิกบานใจปลอดโปร่ง นั่นแหละค่ะก็ดีใจที่มีวัดอยู่ตรงนี้นะคะเป็นเนื้อนาบุญ ที่ได้มีชีวิตอยู่ในต่างแดนแต่ไม่รู้สึกต่างไม่รู้สึกแดนไม่รู้สึกต่างแดนอะไรทั้งสิ้นเลยนี่แหละค่ะต้องขอกราบอนุโมทนานะคะทุกท่านที่มีส่วนในการที่บำรุงพระพุทธศาสนา มีวัด ขึ้นมาในลักษณะอย่างนี้และเป็นวัดที่สวยงาม ในวันนี้ที่สำคัญก็คือจากที่ทราบใช่ไหมคะว่าที่วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมเนี่ยพระคุณเจ้าท่านเจ้าอาวาส พระครูปลัด ได้ไป จัดตั้งวัดอีกที่หนึ่งที่เยอรมันเมืองเกรเฟลด์ ชื่อว่าวัดมหาธาตุสามสามแปด แล้วก็ที่ น่ารักมากเลยนะคะ คณะของญาติโยมที่วัดนั้นก็มาทอดกฐินที่นี่ในวันนี้ และในขณะเดียวกันที่คณะของวัดนี้ แปดสิบกว่าท่านนะคะได้เดินทางไปทอดกฐินที่วัดนี้เหมือนกัน ดิฉันอ่านข่าวแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โนดีจังน่ารักอ่ะ ที่นี่ไปที่โน่นที่โน่นมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการเกื้อหนุนสนับสนุน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างเห็นได้ชัดเจนเลย วันนี้นะคะก่อนที่ดิฉันจะมานั่งอยู่ตรงนี้ก็จะมี เอ่อเป็นคณะจากวัดพระธรรมกายมา จะเรียกว่าเป็นการทอดกฐินเหมือนกันนะคะวัดแต่ละวัดแต่ละวัดเขาก็มีการที่จะมาช่วยเหลือกันโดยในลักษณะนี้เหมือนกันโดยนำกฐินมามอบให้กับ พระอาจารย์กิติชัยในวันนี้เพราะว่าท่านเจ้าอาวาสท่านเดินทางกลับไปที่เยอรมันกับคณะญาติโยม ประมาณตอนช่วง สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเนี่ยนะคะ แล้วก็ ก็ขออนุโมทนานะคะกับทุกท่านที่ว่ามีใจกุศล และรวมทั้งทุกท่านด้วยที่ว่าได้ติดตามชมนะคะ ไม่ได้มาด้วยตัวเองก็ไม่เป็นไรค่ะ ชมคลิปไปเรื่อยๆนะคะก็เชื่อว่าก็มีอยู่หลายคลิปหลายตอนเหมือนกัน มีการ รำด้วยนะคะสวยๆเห็นแวบๆเองวันนี้ไม่ได้มีโอกาสที่ได้ถ่ายรำมาให้ชมแต่ไม่เป็นไรก็ที่ว่าเคยได้เห็นเห็นไปก็มี นางรำนะคะเป็นคณะคณะก็ติดตามเพราะในสมัยนี้ก็จะมีเพจของทุกๆคนก็ติดตามเขาว่ามารำอะไรอย่างไรบ้างนะคะสวัสดีค่ะ